อะไรนะ มาถึงแล้วเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวฉันรีบไป
ท่านประธานคะ
เออยุ วันนี้ขอเลื่อนประชุมไปก่อนนะ
ได้ค่ะ
ยุยุถอดเสื้อมา
จะดีเหรอคะท่านประธาน
ฉันจะไปหาเพื่อนฉันสมัยเรียน เขาอะฐานะไม่ค่อยดีเธอเข้าใจฉันนะ
อ๋อค่ะ
เฮ้ยพลอย
เฮ้ยเป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าเธออะทำงานบริษัท แอล เอ็ม ซี งั้นเหรอ
ใช่ วันนี้เอายาสีฟันมาฝากเธอด้วยนะ เนี่ยยาสีฟัน แอล เอ็ม ซี ยาสีฟันสมุนไพรผลิตจากธรรมชาติ ใช้แล้วลมหายใจหอมสดชื่น สูดได้จากปากของฉันได้เลย
อืมคิดเล่นเหมือนเดิมเลยนะ
ลาท่านคะ คุยธุรกิจอยู่เหรอคะ
ขอโทษนะโม ฉันกลัวว่าถ้าฉันมีเงินอะเธอไม่อยากจะคบกับฉันแล้วอะ
ท่านประธานคะ ที่บริษัทเลื่อนประชุมไม่ได้นะคะลูกค้าต้องการพบท่านประธานนะคะ
มองอะไรล่ะ ก็เหมือนอย่างที่เธอคิดนั่นแหละ